อ่ะทีนี้เรามาดูครับมีเวลาเหลืออีกสักเล็กน้อยอ่ะสิ่งที่เป็นประโยชน์หลายคนเนี่ยตั้งคำถามมาพอเราพูดเรื่องจิตวิญญาณพูดเรื่องมหัศจรรย์ทางจิตวิญญาณหลายคนก็ได้ส่งข้อความมาทางกล่องข้อความชื่นชมมากบอกโอ้โหเป็นบุญมากที่ได้ฟังไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้จากไหนบางท่านบอกว่าอยากรู้เรื่องพวกนี้มานานแล้วอุ้ยภูมิใจและดีใจมากไม่ใช่บังเอิญเลยที่มาเจออาจารย์ปริญญามาเจอพระบิดามาเจอองค์ chitchakraval นะก็นั่นแหละเราก็ยินดีแล้วนี่ท่านก็ถามเรามาว่าวิธีเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณทำยังไง เราขอบอกก่อนนะวิธีเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณนี่ไม่ใช่เป็นการเพิ่มหลังจากที่ท่านเจาะชัยจิตวิญญาณของท่านจนรั่วแล้วนะครับ ไอ้แต่ถ้ารั่วแล้วเนี่ย ช่วยอะไรไม่ได้ ยกเว้นรีบเลิกซะตอนนี้นะถ้าเข้าใจรีบเลิกซะ นะแล้วไม่แน่พระบิดาอาจจะทรงเมตตาก็ได้อาจจะช่วยท่านว่ามหัศจรรย์มันก็มีจริงอะนะอ้าววิธีเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณครับ <coughs> วิธีเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณ ประการที่หนึ่งครับ ท่านจงประสานร่างกายของท่านให้เข้ากับจิตและจิตวิญญาณ ท่านต้องมีหน้าที่ประสานกายของท่านกายหยาบเนี่ยกายสังขารเนี่ย ให้เข้ากับจิตและจิตวิญญาณ ทำยังไงครับ เพื่อประหยัดเวลานะ เราบอกเลย ให้ท่าน ทำความเข้าใจให้ได้ว่า เซลล์ทุกเซลล์ของอวัยวะและร่างกายมนุษย์ของท่าน เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจท่าน ถ้าต้องการประสานร่างกายให้เข้ากับจิตและจิตวิญญาณเพื่อเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณให้กับตัวท่านเอง จิตวิญญาณของท่านจะได้ไม่อ่อนแอจิตวิญญาณของท่านจะได้แข็งแรงเพื่อจะต่อต้านจิตหยาบของท่านเวลาหลงมิติเนี่ยทำให้จิตวิญญาณโดยพี่เพลียเดียนเนี่ยมีพลังที่จะต่อต้านไม่เสียสมดุลง่ายไม่เสียเขาเรียกอะไรไม่หลงมิติคือไม่เสื่อมง่าย ท่านต้องบอกตัวเองนะ ว่าทุกเซลล์เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจของท่าน แปลว่าอะไรครับแปลว่าทุกเซลล์อวัยวะของร่างกายของท่านจิตและใจของท่านมีอำนาจในการที่จะสั่นสะเทือนเพื่ออะไรก็ได้ เกี่ยวกับเซลล์อวัยวะและร่างกายของท่าน แค่ข้อหนึ่งยังไม่พอท่านต้องมีข้อสอง ท่านต้องยอมรับและรู้ด้วยว่า ทุกเซลล์ร่างกายและอวัยวะของท่านเชื่อมโยงเอาไว้เป็นหนึ่งเดียวกันเป็นระบบเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันโดยมีจิตและใจก็คือจิตหยาบกับจิตวิญญาณสั่นสะเทือนได้อย่างต่อเนื่อง แปลว่าไม่มีเซลล์อวัยวะร่างกายของท่านเซลล์ไหนครับที่จิตจะเข้าไปสั่นสะเทือนไปโปรแกรมไม่ได้ไม่มีเซลล์อวัยวะร่างกายส่วนไหนครับที่จิตวิญญาณของท่านเข้าไปสั่นสะเทือนหรือไปโปรแกรมไม่ได้ อย่างที่สาม ท่านต้องใส่ใจในสิ่งที่ท่านเสพหรือที่ท่านสัมผัส เพื่อให้เซลล์ทุกเซลล์ของอวัยวะร่างกายของท่านยอมรับ ท่านเคยทำไหมครับ เพื่อให้พลังทางจิตวิญญาณของท่านเข้มข้นและสูงส่ง ท่านต้องทำสามสิ่งนี้ คือต้องรู้และยอมรับให้ได้ว่าทุกเซลล์เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจ 2ทุกเซลล์เชื่อมโยงไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน 3ใส่ใจในสิ่งที่เสพสัมผัสเพื่อให้เซลล์ยอมรับ เราจะพูดข้อหนึ่งให้ฟัง การที่ท่านรู้ว่าทุกเซลล์เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจ ทุกเซลล์เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจแสดงว่า ถ้าท่าน เผลอมีดบาด เกิดบาดแผลขึ้นมา ท่านต้องรู้เลยว่าจิตและวิญญาณจิตใจและจิตวิญญาณคือจิตหยาบและจิตวิญญาณของท่านสามารถที่จะ คุยกับเซลล์อวัยวะร่างกายที่ถูกมีดบาด หรือที่ชำรุด ท่านสามารถคุยได้ เช่น ท่านจะบอกเซลล์ที่มันถูกมีดบาดว่า เรา ใช้อำนาจจิตและจิตวิญญาณของตัวเอง เราจะ รักษาเยียวยาบาดแผลที่ถูกจากมีดบาดเนี่ยให้เซลล์ที่แยกออกจากกันเนี่ยมาประกบติดกันใช้มือกดไว้และใช้จิตสั่ง ให้มันติด เชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียวได้ เพราะท่านเชื่อว่าจิตและจิตวิญญาณของท่านสามารถสั่งเซลล์อวัยวะร่างกายของท่านได้ สั่งว่า มันจะต้องติด จากการที่ถูกมีดบาดแยกและเลือดไหลไม่หยุดเอามือกดแผลไว้นะและใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเซลล์นี้เซลล์อวัยวะร่างกายทุกส่วนในร่างกายเราเป็นของเรา เป็นของจิตเราเป็นของจิตวิญญาณเราเพราะฉะนั้นจิตกับจิตวิญญาณของเราต้องมีอำนาจเหนือนำ ที่จะดูแลปกป้องรักษาและคุ้มครองกายหยาบก็คือแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยให้หายสนิทติดได้ ท่านลองทำสิครับ ต้องทำด้วยความเชื่อนะ พลังอำนาจทางจิตวิญญาณของท่านก็จะเกิดขึ้นความมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นไม่ต่างกับตอนที่ลูกของท่านวิ่งเล่นซุกซนหกล้มหัวเข่าแตกเลือดไหลซิบๆแล้วมันร้องยอแงยอแงมาหาท่านท่านเรียกมันมาหาใช่ไหมท่านก็คว้ามันมากอดและเอามือไปจับที่เข่าที่เป็นแผลแล้วบอกลูกโอมเที่ยงหายมันวิ่งไปเล่นต่อได้เลยครับ <laughs> เพราะเขาทำเองไม่เป็นแต่ท่านทำให้ลูกของท่านเชื่อว่า ร่างกายหยาบของเขาเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจจิตจิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่กับจิตของเด็กที่มันเชื่อมันเป็นหนึ่งเดียวกันไงมันเลยทำให้มันลืมความเจ็บปวดได้จริงๆไม่ใช่ลืมหรอก เพราะจิตสั่งได้ไงให้มันไม่เจ็บปวดให้มันหายวิ่งไปเล่นต่อขณะที่แผลยังซิบๆอยู่เลย เลือดยังซิบๆอยู่เลยมันเล่นต่อได้ นี่คือตัวอย่าง ประการที่สองถ้าท่านจะใช้คำว่าทุกเซลล์เชื่อมโยงไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน เวลาที่ท่านจะช่วยเหลือตัวเองในการบำบัดรักษาเยียวยาเจ็บไข้ได้ป่วยบาดเจ็บ ท่าน ต้องใช้คำว่าเรา โดยที่คำว่าเราที่ท่านใช้มันต่างกับเราที่เรายกตัวอย่างตะกี้เราหมายถึงจิตเราตัวเราครับแต่คำว่าเราในความหมายในข้อ2เนี่ยทุกเซลล์เชื่อมโยงไว้เป็นหนึ่งเดียวกัน ต้องใช้ว่าเราจะช่วยกัน บำบัดรักษาเยียวยาแผลมีดบาดที่กล้ามที่เซลล์เนื้อเยื่อของเราเนี่ยฉีกขาดเนี่ยเราจะช่วยกันบำบัดรักษาให้มันติดกันให้มันหายโดยเร็วที่สุดและไม่ให้ติดเชื้อด้วย ต้องใช้คำว่าเราอันหมายถึงพวกเราคือเซลล์ทุกเซลล์ของอวัยวะร่างกายของท่าน ถ้าท่านอยากเล่นกับจิตใต้สำนึกนักทำแบบนี้สิไม่เสียหายเลยครับจะได้ใช้พลังอำนาจทางจิตวิญญาณล้นเปี่ยม เพราะพี่เพลเดียน รู้ว่าไม่ได้ทำผิดเพราะจิตวิญญาณมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองและรักษาเครื่องยนต์แห่งกรรมจิตวิญญาณจะทำงานไม่ได้ถ้าไม่มีความเป็นคนสองมิติแปลว่าจิตวิญญาณน่ะจะเอาพลังงานจากพระบิดามาให้กับโลกจะทำหน้าที่ไม่ได้ถ้าไม่มีกายหยาบคือไม่มีเครื่องยนต์แห่งกรรมเพราะฉะนั้นภารกิจของจิตวิญญาณคือต้องช่วยเหลือดูแลโดยจิตหยาบจะต้องเข้าใจความจริงตรงนี้ว่าสัจธรรมมันคืออย่างนี้ อย่าใช้คำว่ากูนะมีความสามารถพิเศษกูก็คือจิตหยาบกูเนี่ยจะบำบัดรักษาแผลที่โดนมีดบาดให้มันติดสนิททนทานให้ได้ไม่ใช่นะครับท่านต้องบอกว่าเรา คือตัวเราก็คือทั้งกายสังขารทั้งระบบเซลล์ทุกเซลล์ จะร่วมด้วยช่วยกันรักษาเยียวยาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่ชำรุด โอเคไหมครับส่วนประการที่3เนี่ย คนที่ชอบกินอาหารแล้วท้องเสียบ่อยไม่สบายบ่อยๆ อย่างบางทีก็กินสารพิษเข้าไปเนี่ย ระหว่างที่ท่านทานเนี่ย ให้ใส่ใจในสิ่งที่ท่านเสพสัมผัสแปลว่าให้สนใจทุกสิ่งที่ท่านจะหายใจเข้าไปทุกอย่างที่ท่านจะเอาเข้าปาก เพราะ เซลล์อวัยวะร่างกายของท่าน พร้อม ที่จะทำตามคำสั่งของจิตของท่าน อะไรกินได้อะไรกินไม่ได้อะไรไม่แน่ใจอย่ากิน กินเข้าไปดื่มเข้าไปเนี่ยอย่างเช่นถ้าท่านจำเป็นต้องดื่มน้ำแต่ไม่มีน้ำบริสุทธิ์ให้ท่านดื่มมันเป็นน้ำผสมน้ำตาลมันน้ำหวานน่ะถ้าทานเข้าไปแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นโรคน้ำตาลสูงหรือเป็นโรคเบาหวานไปกลัวมันเวลาท่านดื่มจำเป็นหาน้ำบริสุทธิ์ดื่มไม่ได้กระหายน้ำอ่ะ ก็ดื่มให้ท่านอธิษฐานจิตเลยคำว่าอธิษฐานจิตก็แปลว่าบอกเซลล์อวัยวะร่างกายของตัวเองทุกชิ้น ทุกเซลล์อวัยวะของเรานะ เราจะดื่มน้ำเราจะรับเอาแต่น้ำที่มีประโยชน์คือน้ำบริสุทธิ์จากน้ำที่มีน้ำตาลเนี่ยเราไม่ต้องการน้ำตาลเราไม่ต้องการน้ำเชื่อมไม่ต้องการสีนะไม่ต้องการกลิ่น <coughs> อะไรจากน้ำเชื่อมที่เรากำลังจะดื่มเพราะเราหาน้ำบริสุทธิ์ดื่มไม่ได้เราต้องการแต่สิ่งที่มีประโยชน์คือน้ำที่บริสุทธิ์เท่านั้นนะสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ขอให้ ร่างกายของเราที่มีหน้าที่ทุกส่วนขับมันออกไปจากร่างกายให้หมดเราจะไม่รับมันเอาไว้ ถ้าท่านเป็นคนดี มีจิตใสมีใจสวย พลังอำนาจของจิตวิญญาณที่เราพูดตรงนี้มันจะศักดิ์สิทธิ์สำหรับท่าน นี่เราไม่ได้พูดเรื่องอุตรินะ พูดให้ท่านรู้จักใช้จิตวิญญาณของท่านให้เป็นประโยชน์เราบอกแล้วจิตวิญญาณไม่ใช่เรื่องผีๆไม่ใช่เรื่องพูดเรื่องจิตวิญญาณว่าตายไปนรกแล้วต้องเป็นยังไงขึ้นสวรรค์แล้วไปเป็นยังไงเราไม่สอนให้ท่านงมงายสอนให้ท่านรู้จักจิตวิญญาณของท่านในการเป็นมนุษย์เนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันกับจิตหยาบและจิตวิญญาณของตัวเราเองเนี่ยอย่างไร เราจึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นมนุษย์ที่สมดุลได้ที่ผ่านมาบอกแล้วไงรู้แต่ศีลท่องแต่ธรรมะเนี่ยมันช่วยอะไรท่านได้บ้างนะ แล้วไม่ฟังพระบุตรเอก เห็นไหมนี่ท่านฟังมาหลายชั่วโมงแล้วนะนี่ก็2 ยามกว่าเข้าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ตีหนึ่งกว่าเข้าไปแล้ว <laughs> ช่อฉนเวลาไปหน่อยขออภัยถามว่าเพลินไหมนะตอนนี้ท่านก็ดูอยู่300 กว่าคน ไม่น้อยหน้ากว่าคราวที่แล้วอ่ะอย่าลืมนะช่วยไปชวนเพื่อนๆคนอื่นที่เขาใฝ่ดีมาเพิ่มสมาชิกในการดูให้มากกว่า300เป็น 3,000 คนเนี่ยช่วยกันดีไหม <laughs> นะท่านจะได้รับรางวัลก้อนโตจากพระบิดานะพระผู้เป็นเจ้าจะประทานรางวัลให้ท่านนะเพราะท่านจะมาสื่อธรรมะสอนพระโอวาทแบบที่อย่างเราทำเนี่ยท่านทำไม่ได้ท่านก็เขาเรียกนะมาจับมือถือแขนต่อกันนะทำบุญร่วมกันใช่ไหมท่านลองทำสิครับท่านก็จะได้ประโยชน์ให้ปัญญากับมนุษย์คนอื่นท่านก็จะฉลาดท่านก็จะได้ปัญญาให้อะไรกับใครท่านก็จะได้สิ่งนั้นนะอ่ะเรามาดูวิธีเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณในประการต่อไปไม่ใช่แค่ตะกี้นะครับประการที่2ครับแสวงหาความสงบสุขในจิตใจให้พบ วิธีการแสวงหาความสงบสุขในจิตใจให้พบแปลว่าอะไรแปลว่าอย่าปล่อยท่านมีความวุ่นวายสับสนอยู่ในชีวิตประจำวันเพราะมันจะทำให้พลังอำนาจทางจิตวิญญาณของท่านถดถอยหรือถ้าไม่ถดถอยพลังอำนาจทางจิตวิญญาณก็จะถูกสั่นสะเทือนออกมาผ่านพี่เพลียเดียนและผ่านเมอร์คบาคือจิตใต้สำนึกของท่านเนี่ยไม่ได้ จิตที่ไม่สงบสุข มันจะเข้าถึงพลังอำนาจทางจิตวิญญาณไม่ได้ ก็คือมันจะเพิ่มพลังทางจิตวิญญาณไม่ได้นะทำไงบ้าง ท่านต้องไม่ตกเป็นทาสทางอารมณ์ด้านลบ โลภะโทสะโมหะโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทวิตกจริตจนกระทั่งถึงวิกลจริตสิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์ด้านลบอย่าไปตกเป็นทาสมันเพราะมันจะสั่นสะเทือนเป็นลบและไปผลักไสให้จิตวิญญาณของท่านไม่สามารถสั่นสะเทือนคลื่นความถี่ของจิตวิญญาณที่เป็นธาตุแท้ของตัวเองคือด้านบวกไม่สามารถสั่นสะเทือนออกมาได้ มันเป็นของมันอย่างนั้น ท่านเข้าใจนะอย่าตกเป็นทาสทางอารมณ์ด้านลบเช่นขี้โมโหขี้ใจน้อย ขี้ระแวงขี้หึงขี้หวง อะไรเหล่านี้ มันทำให้จิตวิญญาณท่านเสื่อมพลัง นะหรือถ้าจะให้ยกตัวอย่างครับความเครียด กับความวิตกกังวล ความโกรธความเศร้าสิ่งเหล่านี้ มันทำให้จิตใจของท่านหรือจิตหยาบของท่านไม่สงบสุข พอมันไม่สงบสุขปั๊บท่านก็จะเข้าถึงจิตวิญญาณของท่านไม่ได้ท่านก็จะใช้พลังอำนาจทางจิตวิญญาณในการดำเนินชีวิตไม่ได้สิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออายุสั้น เพราะว่าท่านไม่ได้พลังงานความรักจากจิตวิญญาณที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวท่าน แบตเตอรี่อยู่ตัวต่อมไทมัสเนี่ยอยู่หลังทรวงอกเนี่ย พลังงานด้านบวกที่จะต้องใช้ในการ ดูแลเครื่องยนต์แห่งกรรมให้อวัยวะตับไตไส้พุงภายในมันทำงานด้วยคลื่นไฟฟ้าซึ่งมาจากต่อมไทมัสเนี่ย มันทำงานไม่ได้เพราะแบตหมด มันชาร์จไม่ได้ หรือไปเจาะชัยจิตใต้สำนึกอ่ะการชาร์จแบตให้กับจิตวิญญาณพลังงานจะคืนเนี่ยคืนไม่ได้มันก็มีการตัดเสื่อมนะก็เป็นไงบ้านแตกสาแหลกขาดทีมแตกทำธุรกิจก็เจ๊งไม่มีเพื่อนคบต้องโดดเดี่ยวอยู่ในสังคมนะต้องเศร้าต้องเดียวดายนะแล้วก็ต้องอายุสั้นแล้วตายไว มันมาจากพลังอำนาจทางจิตวิญญาณหรือแบตเตอรี่เสื่อมทั้งนั้น ไว้วันหน้าค่อยพูดให้ลึกกว่านี้อันนี้พูดแบบแค่ทอดแห นะเลียบค่ายขี่ม้าเลียบค่ายขี่ม้าเลียบเมืองให้ท่านฟังไปก่อนแต่ก็เป็นความรู้ใหม่เยอะเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับน่าตื่นเต้นออกครับนะประการที่สองแสวงหาความสุขในจิตใจให้พบในประการที่สองก็คือ นำจิตสามนึกและทัศนคติแบบวัยเด็กมาใช้ เห็นไหมเพื่อทำอะไรเพื่อทำให้จิตอิ่มเอิบจิตเบิกบานความไร้เดียงสาในวัยเด็กของท่านเป็นวัยที่ไม่คิดมาก ไม่มีหมากเกมหมากกลไม่มีเล่ห์กลอะไร นะ อยู่กับตัวเองไม่ไปเผือกกับเรื่องของคนอื่นข้างนอกใช่ไหมมีความสงบสุขอยู่ในจิตใจเวลาเล่นเล่นคนเดียวก็ได้มีความสุขเพลิดเพลินกับของเล่นนะนี่เขาเรียกจิตสำนึกและทัศนคติแบบวัยเด็กแล้วเด็กเนี่ยส่วนมากจะมองโลกในแง่ดีมองโลกสวยงาม เนี่ยไม่ได้มองโลกแบบผู้ใหญ่มองคือมองแบบหวาดมองแบบระแวงมองแบบจิตสำนึกที่ไร้สำนึก ใช่ไหม มันถ้าหากว่าเราใช้นิสัยทางจิตของเด็ก ที่เป็นทัศนคติแบบเด็กอารมณ์รู้สึกนึกคิดแบบเด็กๆอ่ะเอามาใช้อ่ะมันจะทำให้จิตหยาบของท่านเนี่ยนะมีความสุขมีความสงบมีความสมดุลซึ่งมันก็เป็นคลื่นความถี่ด้านบวกระดับหนึ่งมันก็จะไปถ่ายทอดให้กับเมอร์คบาหรือจิตใต้สำนึกในกายสังขารของท่านที่จะผ่านต่อไปยัง พี่เพลียเดียนซึ่งเป็นแม่นมของจิตวิญญาณ ภัยทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณและพี่เพลียเดียนมันก็จะไม่เกิดขึ้น นะเช่น ทำไมเราถึงบอกว่าให้ทำแบบเด็กๆท่านรู้ไหมครับ ทารกไร้เดียงสาเนี่ย บางคนบอกว่าอาจารย์ให้ทำตัวเหมือนเด็กไร้เดียงสาโอ้เด็กไร้สามันโง่ สู้ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอกผู้ใหญ่รู้มากเด็กมันไม่ค่อยรู้อะไรหรอก เราอยากจะบอกท่านนะครับ ทารก ที่นอนแบเบาะแล้วจ้องหน้าพ่อกับแม่ตาลอยอยู่นั่นนะ นั่นคือดวงตาของจิตวิญญาณ เพียงแต่เด็กยังพูดไม่ได้เท่านั้นแหละครับ หูเขาก็ได้ยินนะฮะ จิตวิญญาณของเขาของเด็กของท่าน ทำหน้าที่แทนจิตหยาบเพราะจิตหยาบยังไม่ได้ถูกแบ่งภาคออกมาเพราะยังไม่ครบ3 ขวบ จิตวิญญาณต้องทำหน้าที่โดยใช้สัญชาตญาณในการดำเนินชีวิต แล้วทารกไร้เดียงสาเนี่ยจิตวิญญาณเขายังจำอดีตของเขาได้ทุกเรื่อง เพียงแต่พูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปมองอย่าไปดูถูกว่าเด็กตั้งแต่อายุ3 ขวบหรือตั้งแต่แบเบาะเนี่ยเบบี้แบเบาะเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกผู้ใหญ่รู้เรื่องมากกว่าถามจริงๆเด็กที่มันมาเกิดในชาตินี้ยังเป็นทารกเนี่ยเด็กบางคนในจิตวิญญาณมันมาเกิดเป็นมนุษย์มาแล้วหลายภพชาติแล้ว แล้วก่อนที่มันจะมาเกิดในชาตินี้ที่มันโอแวโอแวอยู่เนี่ยนะ มันผ่านอะไรมาบ้าง มันเป็นใครมันมาจากไหนมันเกี่ยวเวรเกี่ยวกรรมกับใครอะไรมามันรู้หมดอ่ะเพราะจิตวิญญาณรู้ทุกเรื่องไงมีพี่เพียเลียนนะ ที่พระบิดาให้มาเกิดเป็นทารกอูแวแวเนี่ยกว่าจะพูดได้ต้องอายุ3 ขวบขึ้นไปแล้วเนี่ยก็เพราะอะไรมันรู้ความลับ ของเบื้องหลังมิติโลกของจิตวิญญาณของมันเองเดี๋ยวมันเผยความลับหมดการมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นโมฆะ ก็เลยไม่ให้พูดได้ให้พูดไม่ได้ ไม่ให้รู้ ใช่ไหม แล้วพอเริ่มหัดพูดได้นะ มิติ ที่จะ เปิดเผยความลับในภพชาติอดีตนั้นก็จะค่อยๆถูกปิด พอปิดสนิทแล้วถึงจะให้พูดปลอเลยครับเพราะอะไรมันจำอะไรไม่ได้แล้วครับเล่าอดีตชาติตัวเองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทารกที่ไร้เดียงสาเนี่ยแต่เขารู้มากกว่าที่ผู้ใหญ่คิดนะ เพราะเขาใช้จิตวิญญาณขณะที่ผู้ใหญ่อย่างเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เลี้ยงเป็นผู้ปกครองเนี่ยใช้แต่จิตหยาบจิตหยาบไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้หรอกที่รู้ก็คือรู้จักโลกเพราะอะไรเกิดมาก่อนไอ้ทารกนี้ในชาตินี้นะแต่จิตวิญญาณรู้ทุกเรื่องเพราะเขาเคยเกิดมาเป็นมนุษย์หลายภพชาติแล้วไม่ใช่เกิดชาตินี้ชาติแรก ทำไมเด็กถึงพูดได้ไวอ่ะเพราะว่ามันเคยเกิดมาแล้วหลายภพชาติผ่านการเกิดเป็นมนุษย์ที่ใช้ภาษามนุษย์ภาษาคนมาแล้วเพราะฉะนั้นแค่ได้ยินพ่อแม่พูดป้าป้าหม่าม้าอะไรพวกเนี้ยนะมัมมัมอะไรพวกเนี้ยมันเป็นคำพูดที่เขาคุ้นชินมาแล้วจิตวิญญาณถือรหัสมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลามาพูดป้าป้าหม่าม้ามัมมัมเนี่ย ฉี่ฉี่ชิงช่องอะไรเนี่ยอะไรพวกเนี้ย เด็กมันถึงรู้ไง ที่รู้เพราะอะไรไม่ได้มาเกิดชาตินี้ชาติแรก ยกเว้นพวกที่จะมาจากฟ้าสีครามหลังจากพระบิดาชำระโลกแล้วสิ พวกนี้ไม่เคยมาเกิดเป็นมนุษย์มาก่อนหลังจากที่ชำระโลกเสร็จแล้วนะเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่พวกนี้มันจะพูดภาษาไทยได้ช้าขอโทษพูดภาษามนุษย์ได้ช้ากว่า ปกติ เผลอๆ6 ปี 6 ขวบมันยังพูดไม่ได้เลย เขาถึงต้องเลี่ยงใช้อะไรครับใช้ภาษาจิตที่เป็นภาษาสากลสนทนากันแทนครับเพราะพวกเด็กยุคพลังงานใหม่ที่เขามาจากฟ้าสีครามเขาไม่ง้อภาษาพูดแบบที่อาจารย์ปริญญาพูดช็อตช็อตช็อตให้ท่านฟังอ่ะเขาใช้ภาษาจิตเป็นภาษาสากลภาษาพูดเป็นภาษาเสริม ท่านเข้าใจไหมเพราะเขาไม่เคยมีประวัติศาสตร์ในการมาเกิดเป็นมนุษย์เขาไม่รู้ภาษามาก่อน นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงที่เราอยากเล่าให้ท่านฟัง นะทารกไร้เดียงสารู้มากกว่าผู้ใหญ่อย่างที่สอง ทารกเวลาแรกเกิดออกมาร้องอุมะอะอุมะอุมะอุมะจนท่านฟังเป็นอูแวอูแวอุมะอะเนี่ยเป็นเสียงคลื่นของจิตวิญญาณของเด็กที่มาเกิด แล้วร้องอุมะอะเป็นสามพยางค์นะครับ แต่ว่าร้องรัวๆร่วมกันก็กลายเป็นแววแววแววท่านได้ยินแบบนั้นนะครับเป็นการประกาศให้โลกและจักรวาลรู้ว่า เขาน่ะพร้อมที่จะเป็นสรรพสิ่งหนึ่งของอนันตจักรวาลบนดาวเคราะห์โลกเสรีนี้แล้วเป็นการประกาศตนต่อโลกและจักรวาล ให้ทุกสรรพสิ่งทั้งโลกและจักรวาลทั่วทั้งจักรวาลรวมทั้งองค์ chitchakraval ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้ทราบว่าเขาพร้อมแล้ว ที่จะเรียนรู้พร้อมแล้วที่จะปฏิบัติภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหรือขององค์ chitchakraval ในระบบโลกเสรีภายในอนันตจักรวาลเพราะเด็กทุกคนจึงถูกสั่งสอนกันต่อมาว่านะ คนทำเป็นหมอตำแยหรือพยาบาลอะไรเนี่ยเวลาเด็กคลอดออกมาแล้วต้องทำไงครับจับห้อยหัวเอาน้ำอะไรที่อยู่ในนั่นออกเสร็จแล้วก็ตีตูด ปลุกให้ตื่นเพราะมันหลับอยู่ตลอดน่ะปลุกให้มันตื่นให้ปอดหัวใจมันทำงานเต็มที่แล้วมันโอมาประกาศว่าโอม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 ากูมาเกิดแล้ว <laughs> กูพร้อมจะเกิดแล้วนะเข้าใจไหมครับจำไว้นะอุมะอะไม่ใช่อูแวอูแวนะเป็นภาษาสากลของจักรวาลที่จิตวิญญาณของผู้มาใหม่ผู้มาเกิดจะต้องร้องประกาศเมื่อตกฟากออกมาลืมตาดูโลกแต่ยังไม่ทันลืมหลับตาอุมะอะอุมะอุมะอะอยู่นั่นนะครับใช่ไหมถ้าเด็กคนไหนไม่ร้องเนี่ยแสดงว่ามันไม่รอดนะ คนที่เป็นพยาบาลเป็นหมอหรือเป็นผู้ที่ดูแลต้องเอามือตบตูด ต้องดูดเอาเสลดดูดเอาเสมหะดูดเอาน้ำในหลอดลมในปากในคอออกมาเพราะมันอุมะอะไม่ได้เพราะบางทีมันมีไอ้บางอย่างติดคออยู่นะหรือบางอย่างมันลืมหายใจต้องตบตูดกระตุ้นมันครับนะตบตูดเนี่ยนะไม่ตบหัวนะตบหัวไม่ได้เพราะกะโหลกบางนะตบหัวไม่ได้ต้องตบตูดอย่างเดียวเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ก็คือความจริงอีกเรื่องหนึ่ง